กวดแล้วก็สะอาดสะอ้านสะอาดตา
ดีกว่าไม่ทำเถอะ
ดีกว่าไม่ทำ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนมาทำด้วย
นอนตัว ไม่มีหรอก เนี่ยก็แต่เดินนี่ยังเปลี่ยนหมดนะ
อืม
ก่อนเขาก่อน
ตรงไหนนี่นะ
เรือขามันสี่สามขา
ตรงนี้เมื่อก่อนรก
ลก
ตอนนี้สะ
เปลี่ยนหมด
แปลนแล้วเปลี่ยนแล้ว
วางก่อนทอดกฐิน
อืม บริเวณในวัดก็กวาดแล้วเรียบร้อย
ข้างในยังเหรอกวดแค่ทางพระท่านเดิน
อ๋อ
แต่กวดรอบ
ดูมันก็สะอาดสะอ้านอยู่ใต้ต้นไม้นะ
แต่ต้นไม้มันก็สวย
เป็นอยู่วัดไหนอ่ะเป็นเด็กวัดอยู่วัดไหน
วัดนี่แหละ
วัดนี่
ยุบไปไม่ได้มา สาม เจ้าวาดเก่านะ
นายแผนทองสาย
ขุนแผน
ขุนแผน มีผ้าคล้องข้อดีๆบ่เนี่ย
ไม่มีหรอก
อยากได้บ่
เอาหรอก
มักอยู่บ่
ไม่ค่อยชอบอะไรหรอก นอนฟังเพลงเดินดู
เออชื่อดีเว้ย บ่ค่อยซื้อหวยมั้ง
ไม่คือ
บ่มัก ซื้อขุนแผนนี่นาผู้สาวนาสิหลายนะเนาะ
โอ้ย ขึ้นไปหมด
ฮะ
คนพิการ ก่อนไม่พิการพอมีอยู่
อืมซื้อดีซื้อเพาะอยู่
แต่ไม่เอาเขาไม่ชอบเขา
มีเสน่ห์อยู่
สนมีแต่คนรวย
อืม
เพราะพ่อแม่ไม่มีเงินแต่งเขาไง
อืม เขามาอีกแล้วสอง สองลูก เห็นบิณฑบาตรูปเดียวคือหลวงตาสิทธิ์ นี่แหละขึ้นซอยสองนี่แหละนี่ขึ้นซอยสองไปตรงไปนู่น แล้วก็มาลงซอย ซอยสาม ส่วนสององค์ ที่เห็นตะกี้เนี่ยเป็นอาจารย์เจ้าอาวาส กับลูกวัดอีกคนหนึ่งก็ขึ้นเนี่ยขึ้นขึ้นไปนี่ก็ไปเลี้ยวขึ้นซอยศูนย์ลงซอยหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันเด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แน่ สวัสดีครับ